พอกรุงเทพมหานครมันได้สสมาครบทุกเขตมันบอกว่าคนต่างจังหวัดนี่โง่ ไม่ยอมเลือกอย่างคนกรุงเทพ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อย่างนี้เขาไม่เรียกนิสัยนะครับเขาเรียกว่าสันดาน มันเป็นอย่างนี้กันทั้งพรรคครับ อะไรที่ไม่ถูกใจมันก็ออกมาต่อว่าคนอื่นเขาหมดโดยที่ไม่นึกเลยว่าคนอื่นเขาก็มีปากมีเสียงเหมือนกันนะครับ หาว่าคนอื่นเขาโง่แล้วไม่นึกเมื่อไหร่ครับว่าคนอื่นเขาจะมองว่าพวกมึงเนี่ยโง่โง่คนอื่นเขาเยอะ ดูถูกแม้กระทั่งคนที่เลือกพรรคส้มในต่างจังหวัดท่านผู้ชม ไอ้พวกนี้โง่หมดเลย เลือกยังไงวะพรรคส้มไม่ได้สส ดูถูกคนที่เลือกปาร์ตี้ลิสต์ให้กับพรรคส้มทั้งแผ่นดินท่านผู้ชม พูดอย่างนี้ทำไมครับ มันเป็นนิสัยหรือเป็นสันดานกันแน่ครับท่านผู้ชมครับ กรณีประกันสังคมนี่ก็เหมือนกันหยิบนู่นนิดหยิบนี่หน่อยแล้วเอาอารมณ์มาใส่บอกว่านี่คือความผิดพลาดของสำนักงานประกันสังคมซึ่งมีรัฐมนตรีที่ดูแลอยู่ ในขณะนั้นเป็นรัฐมนตรี ก็คือสุชาติชมกลิ่นนี่แหละครับผู้สมัครสสเขตหนึ่งชลบุรีที่มีปัญหาอยู่วันนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ทำไมถึงได้จองล้างจองผลาญกันเหลือเกินขนาดนี้เอาละเรื่องการนับคะแนนอะไรต่างๆนานาผมยังไม่ไปยุ่งเกี่ยวเพราะถือว่าเรื่องนี้เราให้เกียรติกับกกต.ซึ่งเป็นองค์กรตามกฎหมาย อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ เอาหลักการง่ายๆนะครับ ถ้ามีการนับคะแนนและมีปัญหาเนี่ยคนที่เดือดร้อนไม่ใช่ประชาชนครับท่านผู้ชม คนที่เดือดร้อนคือผู้สมัครรับเลือกตั้งครับ เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับคำถามคือว่าแล้วคุณไปเกี่ยวอะไรกับเขาคุณเป็นผู้เดือดร้อนจริงหรือไม่จริง คุณใช่ผู้เสียหายหรือเปล่าคนที่ไปโวยวายแบบเวกโวยวายตอนนั้นเนี่ยใช่ไม่ใช่เอาแค่นี้ก่อน เอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการก่อม็อบขึ้นมาแล้วหวังว่าจะให้ม็อบเนี่ยไปกดดันกกต.ให้เปลี่ยนผลคำหรือว่าการอ่านคำวินิจฉัยหรือว่าการนับคะแนน บ้านเมืองมีขื่อมีแปครับท่านผู้ชมครับ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายครับไม่งั้นมันจะเข้าข่ายที่ว่า แพ้แล้วผ่าน อย่าลืมนะครับ ที่ธัญบุรีโวกเวกโวยวายกันจนต้องมีการร้องใหม่ขณะที่ผู้สมัครสส ในพื้นที่นั้นเขาก็ยอมรับความจริงว่าเขาแพ้ แต่ก็ไปกดดันธัญบุรี จนได้เรื่อง แล้วธัญบุรีก็จะฟ้องกลับกับคนที่เขา คนที่ทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสีย เสียชื่อเสียง จากการที่ไปออกข่าวมีการประณามว่าโกงบ้างอะไรบ้างสารพัดสารพัน ทุกอย่างต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะน้องนะ ทำอะไรไว้น้องต้องรับผิดชอบเองนะ ที่ชลบุรีนี่ก็เหมือนกันแหละครับท่านผู้ชมครับ แทนที่จะให้คนที่เป็นผู้สมัครเป็นผู้ร้องกับกกต.เพื่อขอให้มีการตรวจสอบ เป็นแกนนำสิครับไม่ใช่ให้คนมากดดันกกต.อย่างนี้ เดี๋ยวมันจะเข้าข่ายและอาจจะโดนกล่าวหาอีกว่าคุณเนี่ยไปกดดันกกต.ไปกล่าวหาว่ากกต.ทำหน้าที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม โดยใช้คำว่าโกงขึ้นมา แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอให้มีการพิสูจน์ทราบกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นอำนาจทั้งหมดอยู่ที่กกต.นะครับถ้าเกิดผู้สมัครเขาไม่สบายใจเขาก็ต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการที่จะยื่นฟ้องต่อศาลได้เพื่อขอให้ศาลสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ มันมีขั้นตอนอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับแพ้กัน สามพัน คะแนน สามพัน กว่าๆเกือบเกือบจะ สี่พัน ผู้สมัครกลับเฉยแต่กลับมีคนไปกดดันโดยอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่น ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรปล่อยให้กกต.เขาดำเนินการก็แล้วกัน เดี๋ยวความจริงปรากฏเมื่อไหร่ก็รู้เองครับ